ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแจก skin แก๊งพี่คัชชาหรือว่าแก๊งอะไรวะซึ่งมีคุณเบลพี่คัชชา พี่อะไรวะ พี่ไอซ์คุณพี่ซีแล้วก็พี่วินมิวมา อันนี้ skin ที่ผมแจกต้องแจกไฟล์เนี่ยส่วนใครที่ยังไม่รู้วิธีแจกไฟล์นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลย เข้ามาใน EX File Explorer เข้ามาแล้วก็เป็นหนึ่งเข้าไป นี่ แฟ้มของผมจะเป็นหน้าอะไรกดค้างพอดาวน์โหลดไปแล้ว กดตรงจุด3จุดตรงคำว่าแตกไฟล์ แล้วก็แค่นี้ เราก็จะได้ลิงก์อย่างนี้มามันก็จะเป็นเงี้ย ลิงก์มันเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันที่ติ๊กถูกไปนะ กดเข้าไปมันก็แค่นี้แหละ แล้วเราก็ใช้ก็ได้เลย เรียกใช้ได้เลย เข้าไปใน Minecraft นะครับนะ เข้าไปใน Minecraft นะครับ เข้า Minecraft เร็วๆดิ โอ้ยออกก่อนเข้าไปแล้วกดตรงเสื้อ นี่ ถ้าเกิดคนแตกไฟเราไม่อยู่ตรงนี้นะครับ หาก่อน เนี่ยแจก skin แกงพี่คัชชาคนแตกไฟไปแล้วที่อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปแล้วก็เลือกใช้เอา skin พี่ซี เสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ นี่ เราก็ได้แล้วแค่นี้เอง มาสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดแชร์แต่ถ้ารังแคช่วยกดติดตามผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว โอเคใครอยากให้ผมแจก skin อีกช่วยติดตามผมด้วยนะครับนะ